สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม บูรพา วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาคั่วหนู ไก่ทอด เดี๋ยวที่หนึ่งสิแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ช่องแสบดาก
นี่ครับ
ช่องแสบดากแชนแนล มันสิ้นดีเนาะ เฮาเห็นอยู่ยโสนั่น โอ้ย เฮาว่าอ้ายต้องล้างน้ำผ่านกว่านี้ อย่าให้เลือดมันสะหลาย นี่เขาคั่วมาแล้ว แช่ตู้
ต้องละลายน้ำ
แม่น ใส่น้ำให้หน่อย
เดี๋ยวข้างหน้า
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน สุดยอด
ตับมันแซ่บๆ เลยครับ
แม่น ต้มตัวนี้ เฮาขาย 250 ตัวก็ไปขาย 300 เลย กำไรบวก 50 บาทซื่อๆ เนียนเลยนะ เพราะว่าราคาจริงๆ แล้วไม่มี ถ้าเป็นความพอใจของ กว่าตัวสิไปถอนขนอยู่หั่น ยังบ่ได้กินเลย อันนี้มันสับเฮ็ดเลยเด้ โอ้ มีดแบบเขาเนาะ ตาย
มีดบ่ครับ
เออ เฮ็ดแต่เขา เขาอยู่ดอก บางตอนนะ อีโต้บ่ นี่มันแบบเขาเอิ้นหยัง
ผ่า
บ่ เขาเอิ้นหยัง นี่ก็ได้ แต่ว่าจังหวะ
ได้บ่ครับวันนี้
ได้อยู่ พอได้อยู่ เออ นี่แหละที่ต้องการ สวัสดีครับทุกคน <laughs> เพราะว่าพี่เอาออกจากลังมา พี่ก็ฟรีซไว้ มันต้องอยู่กับความเย็นตลอดเลย ตอนส่งมาก็ส่งตู้เย็น นิ่มเอ็กซ์เพรสนะ โอ้ย เย็น ไม่ สู้เชฟต่ายได้บ่เนาะ <laughs> คือมาเฮ็ดให้เชฟเบิ่งให้เนาะบัดนี้ มันก็บ่ค่อยแข็ง หาบ่ได้ ช่องฟรีซติล่ะ เอาใส่ฟรีซไว้ โอ้ เอาแช่น้ำไว้ก่อนว่าแต่
แม่นครับ
แข็งโพด ตัวนี้โล 5 เกือบ 2 โล รวมขนเนี่ย
เอาเขียงตัวใหม่บ่ มันบาง
เขียงตัวใหม่ก็ได้
เอาเขียงใหม่ตัว เอ้ย มานั่งเก้าอี้เลย เออ นั่งเก้าอี้เลย เฮ้ย
นี่ครับทุกคน หนูพุกยักษ์ สาขาศรีสะเกษ เอาไปเข้าตู้กันนะ ช่องฟรีซ ตอนแพ็คกิ้งนี่ต้องห่ออันหนังสือพิมพ์มานำเด้ นี่เก็บความเย็นเลย บักไม้ไผ่นี่คือน้ำมาอังเนี่ยนี่มันเน่า <laughs> กินซุ่ง โอ้ หน่อไม้ออกอยู่เรื่อยเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ต้นเดียวออกหลายหน่อ แกงหน่อไม้
ไอเอาหยังบ่เครื่องมัน
ข่าตะไคร้
เออคล้ายๆพอบ่ส่ำนี้
ตะไคร้ซอยไคร้พออยู่ที่ซื้อมาอยู่ในถุงไง
บ่
แม่น อยู่
อืม
ในถุง แม่นครบเลย ทั้งขนมพร้อม ซื้อมาครบเบิดล่ะ ตำบักถั่วพร้อม
เดี๋ยวผมสิตำให้นะ
แม่น ตำมาเลยเออ
อ๋อ อันนี้แม่น
แม่น กระเทียม
อ๋อ อันนี้ก็คือตะไคร้ซอย
แม่นกระเทียม
ตำบักถั่วแม่นไปทางเขา
<laughs> บ่ซื้อมาพร้อม
ตำใหม่ก็ได้มั้ง
มันจั่งเข้ากันกับหนู ตอนแรกว่าสิเอามาย่างซื่อเห็นตัวมีอั่นตัวย่าง เลยว่าโอ้เอาไปผัดเผ็ดดีกว่าวะ ใส่พริก
ใบมะกรูดนี่บ่ได้ตำใส่เนาะบ่ได้หยังเนาะ
เอาใส่ไอ้ทีหลัง ใส่ตอนขั้นสุดท้าย กับบักพริกผัดใส่ เครื่องผัดมัน
กระเทียมนี่ปอกใส่เบิดบ่อ้ายหรือจั่งใด
กระเทียมบ่
ครับ
มีแต่งามอยู่หั่น
มีสี่ห้าหัว
ใส่เบิดเลยก็ได้
บ่ต้องถามเจ้าของสูตรนะนี่
<laughs>
สิเป็นแผนก ว่าเบิ่งว่าสิเอาจักหน่วยผมสิปอกให้
เอา จักสามก็ได้
ครับ นี่หอมดีครับ
อืมหนูตัวใหญ่
หอมดิ
ฮะ
หอมส่ำใด
เขาให้ค่ามานำบ่
ข่าบ่ ก็ใส่ของผมก็ได้
บ่เออนี่ดินี่ โอเคเดี๋ยวต้องมีเศษใบมันใส่ก่อน พริก พริกก็ใส่เป็นก็ใส่ทั่วพริกแห้งพริกแค่นี้ก็ได้
พริกแห้งก็มีอ้าย
ล้างล้างที่นะ
ใส่เลยบ่ครับพริก
เออล้างล้างใส่
เอาจักหน่วยครับ
ไปเถอะ นี่ไหน ไปละมีดเอาไปวาง
เผ็ดเด้อ
ไม่เอามีดมาเสียและปะ
มีดอิหยังครับมีดผ้าบ่
มีดขั้วหนูเมื่อกี้ ถือมาเมื่อกี้
มีดบ่ อันนี้ในหม้อครับหม้อ
เอ้า
ในหม้อครับ
นี่หม้อ
หม้ออยู่หม้อผักบุ้งเห็นไหม
อ๋อนี่โอ้ย ตายเสียดี ใส่เนี่ย พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดเราใส่ทีหลัง กับใบกะเพราโอ้หลงซื้อใบกะเพรามา
เดี๋ยวผมไปซื้อในบ้านให้
เออ ใบกะเพราตาย ลืม ลืมใบกะเพรา โอ้ย ว่าแม่นลืมหยัง
สิถ่ายมื้อใดครับนี่
ไผก็
หัวใจปิ้นท้องไหม
ไผมื้อนี้ก็ได้ ใช้เวลาโดนบ่
อันได้มื้อนี้ผมสินัดทีมงานกระเบื้องฝนก่อนแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมันเอาแบ็กอัพมายืนข้างหลังให้
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวนึง
เอิ้นทีมงานมากินผัดเผ็ดหนูนำ
กำลังกินผัดหนู มันต้องมีดนตรียืนข้างหลังเลยนะ
แม่น
เนี่ยสุดแต่งตัวจังซี่ได้บ่
<laughs> สิ เอ้ยบ่ได้เตรียมชุดมาดิเอาแบบใดยืนบ่
ได้คือกัน
บ่
อยู่ไส
เปลี่ยนเสื้อใหม่บ่
อยู่ไส ว่างบ่ล่ะ ไปไสบ่ เดี๋ยวไปไสบ่ เอาพี่สิล่ะ นี่บ่นี่ พอดีอ้ายเราเฮ็ดเพลงแล้วเรา อ้ายเราเฮ็ดเพลงแล้วเราสิให้ถ่าย MV นะให้ถ้าเฮามายืนหลังกล้องซื่อๆเป็นแบ็คอัพนะ กำลังผัดหนูนี่มาแน่มา กำลังสิผัดหนู กำลังผัดโอ้ยผัดหนูอยู่นี่กำลังออกมากินหนูกันที่ลุงไง เออผัดหนูตอนนี้ กำลังคั่ว เดี๋ยวโทรหาอาจารย์ อยู่กับไอ้ที่เรามาเห็นเพลงสองคนนี้เราเป็น สายสืบในเมืองเราเป็นตำรวจนะ บ่เป็นสืบธรรมดาได้สืบพันพร้อมเลย แรงๆแล้วฝนเต้าดี ได้มามามาพัดหนูนี่ หลายได้ตัวบ่ไงเอง เออเออ เย็นทำไมก็ได้ตกได้ ใช่ มาพี่ดิ ว่า สงสัยบ้านเฮาคือเป็นซื่อๆ อยู่กำลังผัดหนูนี่ ใช่
หนูใหญ่หนูพุกใหญ่
หนูพุกใหญ่เพิ่นสั่งมาในอันนั้นเป็นหนูเขาเลี้ยงนะ สั่งเป็นล็อตมา สารวัตรอยู่ในเมือง เรากำลังสิเฮ็ดไอ้นี่ก็เลยโทรมา เดี๋ยวมากินด้วยกันอยู่กันสองคนนี่ผู้ใดวันก็สิกินบ่กินกินกับ บ่อยู่บ้านตรงๆ แต่อยู่บ้านเฮาบ่ เอาผ่านมาในเมืองอยู่ ครับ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 
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วบ่
มากินขัวผัดเผ็ดหนูเหมือนกัน
เออ
ผัดเผ็ดหนูพุกใหญ่
เออน้ำท่วมหน่อไม้
ว่ามันสิเป็นจั่งใดในหน่อไม้ตามท่วมเนี่ย
มันบ่ตายดอกเนาะ
เบิ่งกอเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้แตกออกมาทั้งข้างก็มี
นี่มันก็สิหนีน้ำมัน
โอ้เขาทาละไผกินซุ่งนี่
มันก็สิหนีน้ำหรอไหม
เอออยู่สวนผมบ่ทันได้ไปเบิ่งเอาอยู่ ปลูกซ้ำนี้กัน
บ่ได้ดึงออกมันตัดลงบ่ได้ดึงออกตัดลง
เอาใบมันให้งัวพร้อม
เป็นธรรมถางไงก็บ่ตายดอก
ครับ
ไผมันมักน้ำ
ไผมันก็อย่าเสียดน
ว่าพี่ไก่ก็แซ่จนหมด
บ่มันเป็นหยังเนาะมันทน
มันก็ออกได้อยู่เด้
ครับ
มันก็ออกมันซื่อๆมันก็เป่งออกได้อยู่
บ่
เป่งลงหันก็ได้อยู่บ่ปล่อยมัน
มันก็เลี้ยงแหน่ก็ให้ได้น้ำแหน่
มันชดเชยความแห้งมันเลย
หากมันอยู่
แห้งโดนเอาเหลือ
กำลังสิจัดการเชฟ
มันสิอยู่โดนนี่มันสิอยู่มันสิหงอยู่โดนมันได้สิสูงปานนี้
หนูพุกยักษ์ ครับ
มาทางใต้ของเขาก็ยังบ่ปานใด
กำลังสิเปิดเมนูหนูพุกยักษ์ผัดเผ็ดกับตำบักถั่ว
ผู้ใดเอาเรือมาถ่ายมิวสิกวิดีโอก็ ถ่ายได้อยู่แล้ว
<laughs> บ่
ตั้งกล้องริมน้ำเจ้งตั้งกล้องเลียบน้ำมันก็เป็นคือแม่น้ำ
นี่แล้วเพลงผมนี่ดีสิไทย
คือเราเห็นมุมกล้องมันได้เลยเด้
บ่
ไอ้ที่ฮู้อยู่ในกันหน้าแม่นบ่ล่ะ
บ่
คือจังถ่ายหนังนั่นล่ะในเหวนี่หยังมันก็เอาฉากไปหน่อย ฉากประตู
สากเมาหรอกเขา
ก็ไม่แน่หนังดู แปลกๆ
จะต่อไฟลงไปก็พอ
จะเอาตัวรอริมน้ำเสมอน้ำ เนี่ยเสาสปอร์ตไลท์ลง
ย่างเกลือสุดยอดเลยอันนี้ แต่เอาห่อใบตองย่าง รอตรงเลยบ่ได้ ไหม้
อยู่ไส อืม สลายไปไสบ่ ออกมาเอาติ เออ เอามาส่วนที่เหลือก็มาก่อนก็ได้ สั่งมาจนว่าแล้ว เออ เขาว่างบ่ เขามาเล่นนำเฮาแหน่ เฮาสิพาถ่าย MV อันให้อ้ายเลานะ เฮากำลังผัดหนูนี่ อยู่ทุ่งนานี่ เห็นบ่ เอาเอิ้นจารย์เบียร์แล้ว จารย์เบียร์จักหน่อยก็ออกมา จารย์เบียร์ปื้มกับจารย์เบียร์กอง นี่กำลังคั่วหนูเลยตอนนี้นี่ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยว อยู่กับไอ้สารวัตรในเมือง เรามาเฮ็ดเพลงกัน มาสิถ่าย MV เป็นแบ็คกราวด์ถ่ายสิ่งนะ
มา มา
มันแรงเลย เนี่ย ออกมาก็ได้ ออกมาก็ได้ มากินผัดหนูก็ได้นี่ หลายอยู่เลย โตบักใหญ่ โตส่ำไก่เว้ย จารย์โต่งอยู่หั่นบ่นี่ จารย์โต่ง เออ มาโตก็ได้มา เออ มันบ่ทันตัด มา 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 โอเค
เล็กหน่อย
พริก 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 เชฟ สูตรเชฟหวัง
พอหันอันนี้มาติด
พริกทงพริกไทยอหย่างบ่มีนะ
บ่ได้ใส่
บ่ใส่บ่ใส่บ่พริกไทย
หามันเป็นแม่ค้าก็บ่มีขายให้เลยบ่ได้มา
ผมมีอยู่เลยแต่ว่ามันโมโห
อยากบ่ เขียวเขียว
เขียวแต่มันโดนเฮ้ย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  ออกได้เด้อ ฮะ อย่าเด้
แสดงว่าหมอจะมากินข้าวติ
กินแล้วนี่
มันมีห้างแตนในสปอร์ตเลย
มีห้างแตนดีอยู่ฮะ หรือบ่หันไป
เอาสีสเปรย์พ่นจบ ไปบ่เป็นพ่อโต
แม่นอยู่
มันติดปีกมัน
หัวใจปีนเขา
มันเป็นไฟดูดกับบ่ได้ไฟดูดมันก็เอา สีสเปรย์กับใบก่อน เอาทีเดียวจบเลย
มันยังมีอยู่บ่ตอนนี้หรือมันล่มลงไปนี่
นี่มันลงมัน
มันมีใบก้อนอยู่หน้าเฮือนนั่นอันนั้น บ่หน้าเฮือนก่อนนี่ผมก็หันไปสิ ใบก้อนอยู่หม่องนี้อยู่โต๊ะข้างนอกยังมีอยู่ก็ซื้อมาใหม่
สีสเปรย์ ไปก่อนยังบ่ไว้เท่าสีสเปรย์ สีสเปรย์บ่
บ่มีเอาใบก้อนก็ได้ ฉีดหน้าหนาว
ต่อขา
ยังก็
เขางามเนาะทางนี้เนาะบ้านเรายอดเนาะเอาบ้านเราเขียนเรายอดอันนี้เรายอด
เราอยู่
เรายอด ก็ น้องให้
เนี่ย บักพริกตำกับบักพริกหั่นต่างหากก่อน
เราเป็นยังเออเอา
หรือยังไงครับมีบักพริก
ตำตำต่างหากท่านต่างหาก
อืม
เฮ้ยแล้วก่อนพ่นมันไม่รู้เจ้า มันมองได้
เดี๋ยวให้เชฟตายปรุง <laughs> ตายสอดสด เสียนหนู ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหนู
ผมถนัดอ่อมแหละ
บ่
ผัดนะบ่แม่นผัดเผ็ดเด้ผัดหนูนะ
มันใส่เครื่องแห้งหลายมันก็ร้อนหลาย เราสิเป็นไข้ มันร้อนแรงหลายก็บ่ได้ข่าก็ร้อนนะ
อืม
ไปใส่ มันบ่แม่นแนวของป่าของอันแรงนะตาย
อืม
มันบ่แม่นแบบพวกหากินทั่วทีปในป่านี่มันกุยจั่งซี้ อันนั้นเราใส่ อันนี้ เลี้ยงขนเนื้ออยู่บ้านคนหนู <laughs> หนูสาหนูแพงบ่ ดูขน คือเลี้ยงคืองัวนี่ เลี้ยงมันเนี่ยสายพันธุ์เนี่ย
ปรุงเลย ไม่ยากเลย ผม ให้อ้ายเป็นโปรดิวเซอร์เลย
มันเนี่ยอะไร
เอาบ่เอาลายมาไหนนี่ครับ
เชี่ย ฮะ
คาไหม
เบิ่งตัวหนูก่อนว่ามันเป็น ยังไงกันวะ
อ๋อ
หนูเฮามันก็หลายอยู่ เออ
วนบ่ครับวนวนไป
ใบอันนี้นะใบบัวเลย เขาคือพระเอก
เดี๋ยวผมไปซื้อกับข้าวให้เด้อ
เดี๋ยวเอามาสิมาหามาสิบาทพออยู่
แต่ฝน ไปพุ่น ฝนตกมากก็จืด เนี่ยเบิ่งได้ว่ามันสิท่วมใดหรือบ่ใช่ มันไปหาย่างไปหาใดบ่ได้สังเกตขันยาว ย่านปากใดมันจมน้ำนะ มันเคยตกน้ำ ย่างให้เบิ่งปากใดเด้อมันตกน้ำบ่อย่ามันตกมาจากเฮาข้างท่อไว้ โอ้บ่ได้ข้างดอกอย่ามันท่วมท่อ บ่ท่วมดอกเว้ยตอนนี้เห็นอยู่ ปั๊มน้ำมันอยู่สูงเติบอยู่ดอก ไปหนีก็ลงเครื่องอีกแต่ลงบ่ได้ ฝนตก
สวัสดีครับทุกคน มา เรามาตำเครื่อง นี่ครับทุกคน เครื่องผัดเผ็ด
มันเอาไปใกล้เนี่ยอยู่ในตู้เย็น มันเน่าแล้วบ่
แม่นได้ พริกไทยนำเด้อ พริกไทยเม็ด
ยังก็อ้าย
พริกไทยเม็ด
ได้มีแบบ
เออ
เขียวหรือบ่เขียว
บ่เขียวก็ได้ จักหน่อยหนึ่ง ห่อหนึ่ง
พริกไทยผมซื้อมาแต่ก่อนน่ะ รู้มันแช่ตู้เย็นโดนแล้วมันจะเน่า
บ่ เอามาใส่จักหน่อยหนึ่งซื่อดอก
อันนี้ใส่พริกไทยเม็ดนี่
โอ้ นี่ โอเค
โอ้ เบิด
โอ้ นี่ นี่ พอแล้ว พอแล้ว พอดี
ถุงเดียวพอบ่
โอเค ว้าว พอเลย พอดีเป๊ะ
ใบกะเพราเนาะ
งาม แบน เอามาเลย เดี๋ยวใบกะเพราใส่ทีหลัง แก๊สเด็ดเปิดแล้วบ่